ครับสวัสดีครับภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกธีรศักดิ์สาขาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพลนะครับสั่งการให้ผมพันตำรวจตรียุทธพงศ์พัชรัตน์นะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามรายงานการจราจรนะครับสำหรับนะครับการจราจรนะครับของสถานีตำรวจภูธรพลนะครับในวันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับเริ่มมีรถติดสะสมนะครับมีท้ายแถวนะครับใช้ความเร็วได้ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับสถานีตำรวจภูธรพลนะครับร่วมกับนะครับ ตำรวจทางหลวงและแผนการทางนะครับได้วางกลวยนะครับเพื่อที่จะเปิดช่องทางพิเศษนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณานะครับจะเปิดช่องทางพิเศษนะครับกรณีมีรถติดสะสมนะครับมากกว่านี้นะครับ เรานะครับจะทำการเปิดช่องทางพิเศษนะครับ เพื่อที่จะระบายรถนะครับเพื่อที่จะผ่านสถานีตำรวจภูธรพลนะครับแต่ว่าในขณะนี้นะครับยังสามารถเคลื่อนรถยังสามารถเคลื่อนตัวได้ครับยังไม่ได้เปิดช่องทางพิเศษนะครับกรณีเปิดช่องทางพิเศษนะครับสถานีตำรวจภูธรพลนะครับจะได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบในลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ